ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาอย่างไม่ลดละ ทุ่งหญ้าที่ครั้งหนึ่งเคยเขียวชอุ่มกลับกลายเป็นดินแดนรกร้างว่างเปล่า เมื่อกาลเวลาผ่านไป ชีวิตก็สลายเป็นผงธุลี ความจริงอันโหดร้ายปรากฏให้เห็น พืชต้นไม้เริ่มแห้งแล้ง ทะเลสาบที่ครั้งหนึ่งเคยอุดมสมบูรณ์ กลายเป็นพื้นที่รกร้าง ว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยโคลนแตกร้าว และซากโครงกระดูก พื้นดินแห้งแล้งทอดยาวไปจนสุดขอบฟ้า หมอกร้อนระอุอยู่เหนือภูมิประเทศที่แห้งแล้ง บิดเบือนความเป็นจริงอันเลวร้ายอยู่แล้ว คำพูดอันชัดเจนที่ว่าน้ำระเหยไปปรากฏขึ้น เน้นย้ำถึงการสูญเสียที่ไม่สามารถกลับคืนได้ ไฟป่าที่กำลังโหมกระหน่ำเผาผลาญพื้นที่ป่าแห่งนี้ เปลวไฟที่ลุกโชนไม่หยุดยังสร้างภาพการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ สัตว์ต่างๆ ที่เหนื่อยล้าล้มลงขณะที่พยายามหลบหนีจากนรกอย่างสิ้นหวัง ไฟป่า ลุกลามอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมืองนี้ยังรกร้าง ว่างเปล่า โครงสร้างบิดเบี้ยว และละลายภายใต้ความร้อนที่ไม่หยุดหย่อน เมืองต่างๆ ละลายเนื่องจากความกดดัน ในที่พักใต้ดินที่คับแคบและแสงสลัว เทคโนโลยีทำความเย็นเป็นเพียงอุปสรรค เดียวระหว่างชีวิตและความตาย ค่าอุณหภูมิที่สำคัญและทรัพยากรที่ลดน้อยลง ปรากฏขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง ถือเป็นลางไม่ดี ในเทคโนโลยีการทำความเย็น มนุษย์อาศัยอยู่ในสถานพักพิง โดยอาศัยเทคโนโลยีทำความเย็น จากความเงียบสงบของอวกาศ โลกได้รับบาดแผลเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความหายนะ โลกกลายเป็นเตาอบขนาดยักษ์ ภายใต้แสงไฟนีออนเย็นๆของศูนย์วิจัย นักวิทยาศาสตร์มารวมตัวกัน ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงความเร่งด่วนของวิกฤตที่กำลังใกล้เข้ามา นิ้วของพวกเขาเต้นรำไปตามแป้นพิมพ์ เพื่อนำทางผ่านข้อมูลอันซับซ้อน เพื่อค้นหาคำตอบอย่างสิ้นหวัง อากาศแตกร้าวด้วยความตึงเครียดในขณะที่พวกเขากำลังรันโปรแกรมจำลอง โดยที่โค้ดแต่ละบรรทัดนั้นเปรียบเสมือนเส้นชีวิตที่อาจช่วยต่อสู้กับหายนะที่คืบคลานเข้ามาได้ ร่างที่โดดเดี่ยว ยืนเป็นเงาดำตัดกับขอบฟ้าที่มืดมิด คำถามที่ชัดเจนลอยอยู่ในอากาศ ที่อุณหภูมิ หกสิบ องศาจะยังเป็นบ้านได้อีกหรือไม่ โลกค่อยๆ มืดลง เหลือไว้เพียงเสียงสะท้อนของดาวเคราะห์ที่กำลังจะตาย